กลับแล้วครับมาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับติดครับมาแล้วครับว้าฮ่าไม้เดียวเลยครับ ตัวแรกมาแล้วครับนี่ สามจุดห้า แล้วครับส้มนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ เช้าๆครับมีตัวเป็นโดนครับ แต้มสวยแล้วครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับไซส์ประมาณ สามสี่ ขีดครับเนี่ยสภาพหมายเป็นนี้ครับเป็นกอกกนะครับ เราตีตามล่าเนี่ยมันซุ่มตามตอศกกอกกนะครับแล้วก็สังเกตดีๆนะครับ มีตัวเป็นโดนครับ นี่ครับมาแล้วแต้มแรกครับเช้าๆครับมีตัวเป็นโดนแน่นอนครับอีส้มนะครับ สามจุดห้า นะครับ ตียังไงก็แดกครับ เช้าๆครับมีตัวเป็นโดนครับหยุดไปวันสองวัน ช่วงนี้งานชุกครับก็ต้องรีบ เอางานไว้ก่อนครับ ส่วนเรื่องตกปลาก็ เอาไว้ทีหลังครับเดี๋ยวก็เจอกันยาวๆครับเดือนหน้านี่ยาวแน่นอนครับเดือนหน้าเจอกันเต็มๆครับ หมายเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ตีอยู่แถวบ้านนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ โอ้โหตียังไงก็แดกครับสุดยอด นี่มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับโอ้ย มาแล้วครับแต้มแรกครับ ไซส์พอดีเลยครับโอ้โห ตีมากัดนิ่มๆนะครับตรงปากทางเลยครับ ใส่สวยครับหมายเดิมๆเนี่ยครับอีส้มนะครับ มาแล้วแต้มแรกครับ มาแล้วแต้มแรก อีส้มนะครับสาม สามจุดห้านะครับ เล็กๆเนี่ยมีตัวเป็นโดนครับสวัสดีครับครับไม้แต้มนะครับเป็นร่องน้ำธรรมชาตินะครับ อีส้มนะครับ อีส้ม สามจุดห้านะครับ <coughs> ตีไงก็ได้ครับสำหรับไซส์แบบนี้ไซส์แวนไซส์ เล็กไซส์ใหญ่ใหญ่ขนาดไหนก็เอาอยู่นะครับ ส้มนะครับเดี๋ยวออสเพชรบุรีนะครับ ตีไงก็ได้ครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับหมายข้างทางครับวันนี้ก็ ออกทริปแรกครับแถวบ้านนะครับไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ สวัสดีครับติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ กัดครับนี่กัดครับนี่หมายเดียวแล้วครับลงไปปุ๊บกัดเลยครับ หมายแต้มนะครับ อืม หมายแต้มครับโอ้โหแต้มไล่เลียเลยครับมาครับเป็นปลาคองนะครับ ปลาคองปลาคองครับหมายแต้มครับ อีส้มนะครับ สามจุดห้านะครับตีไงก็ได้ครับเป็น นี่ครับหมายแต้มนะครับเป็นปลาคองนะครับ โอ้โหไซส์พอดีนะครับอีส้มครับ อีส้มสามสามจุดห้าเนี่ยปลาตี ปลาไม่ระแวงครับกัดง่ายครับ หมายแต้มครับ สุดยอดครับเป็นปลาคองนะครับไซส์แวนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับโอ้โห ส่งนานไปหน่อยครับโอ้โหเพื่อความชัวร์ครับ ตีสองสามไม้โดนเลยครับ คายมันคายครับ กัดแล้วอยู่แน่ครับนี่อยู่แน่ครับ หลุด โอ้เอ้ย อะไรวะ ไม่โดนเบ็ดครับมันงับยังไงไม่รู้ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วโอ้โหอะไรวะ กัดยังไงวะเฮ้ยสามรอบแล้วครับ คิดว่าอยู่แน่ๆเลย โอ้โห โดนแล้วครับนี่หมายแรกแล้วครับมาเอาหลุด โอ้โห หลุดกันเห็นเห็น โอ้ย